ฉันเคยคิดว่ามันจะมีอะไรแตกต่างกัน อย่างที่ฉันคิดไว้ ไม่มีอะไรต่างจากตอนนั้นเลย ผมบอกว่าผมไม่อยากทำให้มันเป็นแค่งานอดิเรก น้ำเสียงใบหน้าถึงจะมีบางจุดที่แตกต่าง คุณก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากพวกเขาเลย ดูนั่นสิ
ถ้าลูกไม่อยากทำให้มันเป็นแค่งานอดิเรก งั้นลูกจะทำอะไรต่อ
คิดว่าผมควรทำยังไงต่อล่ะ
นี่ล้อแม่เล่นแต่เช้าเลยหรือไง
ผมต้องไปโรงเรียนใช่ไหม ผมจะไปละ
ที่ลูกพูดเมื่อกี้คืออะไร แฮอิล
พอเข้าใจละว่าทำไมโนแฮอิลถึงกำลังลังเลอยู่ได้ มันเป็นสิ่งที่ฉันเคยเจอมาแล้ว พอผ่านครั้งนั้นไปได้ ครั้งต่อไปก็ไม่มีอะไรยากเท่าไหร่ ถึงอย่างนั้น มันก็เป็นสิ่งที่น่าเบื่ออยู่ดี พอเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้ง ดูเหมือนว่าฉันจะรับมือกับมันได้ดี จะว่าไป โรงเรียนก็เหมือนกันทุก ๆ ที่ มันไม่เหมือนกับที่อื่น ๆ อย่างน้อยฉันก็ยังเล่นดนตรีได้ แค่นี้ก็โอเคแล้ว ราวกับเสียงดนตรีรายล้อมอยู่ทุกที่ และเสียงที่หลากหลายนั้นมาประสานรวมกัน บรรเลงสร้างสรรค์เป็นบทเพลงใหม่ ๆ และสุดท้ายคือ นี่นายได้ยินไหม หมอนี่มาขัดจังหวะจริง ๆ ทำให้ฉันพลาดช่วงเวลาที่สำคัญที่จะได้ อะไร นายโอเคไหม ว่าไงนะ ก็อย่างที่นายเห็น เมื่อวานเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ นายบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ แต่ดูบรรยากาศเมื่อวาน มันดูทะแม่งๆนะ แล้วเรื่องกีตาร์ล่ะ หนักขนาดนั้นทำไมต้องสะพายไปไหนมาไหนด้วยล่ะ ฉันก็เลยวางไว้ เออ มันก็ใช่ อืม นั่นมันเรื่องใหญ่เลยไม่ใช่เหรอ หรือว่าฉันคิดไปเองเนี่ย ภาพในความทรงจำ โอ๊ย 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 ช่างเถอะ นั่นมันจางจินซูไม่ใช่เหรอ นี่โนแฮอิล นายเป็นเพื่อนกับจางจินซูเหรอ ทำไม นั่นน่ะคืออินจิน นายไม่รู้จักเหรอ อินจิน เขาโดดเรียนบ่อยเพราะว่าเล่นและก็สูบบุหรี่ แถมยังคบกับพวกนักเรียนม.ปลาย ชื่อเสียงของเขาเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่น่ะ แม้แต่พวกคุณครูยังไม่ชอบเขาเลย ฉันเดาว่าอินจินน่าจะเป็นชื่อแก๊งนะ จางจินซูอยู่ในแก๊งนักเลงงั้นเหรอ แก๊งนักเลงในจินตนาการของแฮอิล ดูเหมือนเขาจะหยิบอะไรสักอย่างออกจากกระเป๋า กล้ามของจางจินซู บุคลิกของเขาบางจะตาย เผลอๆหมัดเดียวก็น็อกมั้งนะ ทำไมคิดว่าเขาเป็นสมาชิกของแก๊งอิลจิน ทั้งๆที่นายก็เห็นว่าเขาใส่ชุดนักเรียนเรียบร้อย มันขึ้นอยู่กับว่าเขาใส่ชุดนักเรียนเรียบร้อยหรอ และเขาก็ไม่ได้สูบบุหรี่ด้วย ฮะ แต่ทุกครั้งที่เขาเดินผ่าน เขาจะมีกลิ่นบุหรี่ติดตัวนะ นี่นายรู้ไหมเวลาที่เราอยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่ กลิ่นบุหรี่มันก็จะติดตัวเราได้นะ แล้วไงล่ะ ยังไงซะ ทั้งพวกครูและพวกผู้ปกครองก็บอกว่าอย่าไปเป็นเพื่อนกับเขา โนแฮอิลเป็นเพื่อนกับจางจินซูนี่น่าจะเป็นสิ่งที่แม่นายไม่ชอบมากที่สุดเลยล่ะ ปกติแล้วฉันก็ไม่ฟังแม่เท่าไหร่นะ ฉันก็กบฏใส่แม่เหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้อ จะดัดนิสัยเด็กพวกนี้คงต้องเหนื่อยหน่อยละนะ ฉันควรอยู่ตรงนี้ต่อไหมเนี่ย นี่ไปห้องพยาบาลหน่อยไหม นายดูอาการไม่ดีนะ อิจฉาจัง ห้องพยาบาล ในที่สุดก็เจอห้องพยาบาล ถ้ารู้ว่ามันจะเงียบสงบขนาดนี้ ฉันน่าจะมาตั้งแต่แรก มีเวลาอยู่คนเดียวสักที ได้เวลาหาข้อมูลต่อแล้ว หืม ดนตรีที่ไม่เคยได้ยิน เริ่มจากตรงนี้ อย่างที่คิด ถ้าแบบนั้นเรียกแก๊งนักเลง งั้นฉันคงเป็นบอสมาเฟียแล้วล่ะ นี่นายกินยายัง <laughs> ว่าไงนะ ยา ยาอะไร ฉันแค่ถามดูน่ะ เผื่อว่านายจะพกยา เอ็กซ์ ดี ติดตัว ฉันไม่มีของแบบนั้นหรอก และทำไมต้องมีด้วย ไอ้คนนิสัยไม่ดี นายบ้าไปแล้วเหรอ จู่ๆก็มาถามแบบนี้ ก็นะ แก๊งนี้ไม่ใช่แบบนั้น แต่ก็เผื่อไว้นะ ฉันไม่มี แล้วทำไมนายถึงเดินตามฉันอีกแล้ว ไม่มีที่อื่นให้ไปแล้วหรือไง อ่า เออ ฉันต้องไปที่ไหนอีกล่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อน ฉันคงจะจองโรงแรม จองเที่ยวบิน แล้วก็จีบสาวๆ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีที่ไหนให้ไปยกเว้นบ้านกับโรงเรียน ชีวิตหรรษาของฉันในร่างฮาโลได้จบลงไปแล้ว หืม ห้องซ้อมเหรอ นายจะไปที่นั่นทำไม ก็ฉันอยากไปที่นั่น ซอนมยอนด็อก ทำไมหมอนี่ถึงหน้าไม่อายขนาดนี้นะ ฉันคิดว่านายจะเป็นแค่เด็กเนิร์ดที่ตั้งใจเรียนเพื่อสอบให้ติดมหาลัยท็อปๆในโซลซะอีก นายไม่ไปโรงเรียนกวดวิชาเหรอ จะถึงช่วงสอบปลายภาคแล้วนี่ ฉันจะไปที่นั่นทำไม เอาละ รีบๆไปห้องซ้อมกันได้แล้ว มีหลายอย่างที่ฉันอยากจะทำ เฮ้อ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมฉันต้องพานายไปด้วย นายคิดว่าตัวเองเป็นใคร นายแต่งเพลงเพลงหนึ่งมาสักพักแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันจะฟังมันให้เอง ฉันไม่ให้นายฟังหรอก นายเป็นใครถึงจะมาฟังเพลงของฉัน งั้นก็อดฟังสินะ เมื่อกี้มันอะไร ตอนนี้มันรู้สึกตื้นตันคงไม่ใช่ ไม่ โอเคช่างมัน ฉันกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย ตั้งสติสิ มันเป็นแค่ภาพลวงตาภาพลวงตา ฮงแด วันนี้มันก็รู้สึกแตกต่างขึ้นอีกครั้ง ฉันเคยคิดว่ามันคงเหมือนกับนิวยอร์ก ถ้านิวยอร์กเป็นเมืองที่กว้างใหญ่ มีเสน่ห์ เป็นระเบียบงั้น ที่นี่เองก็เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา และอารมณ์ยิ่งกว่าเสน่ห์ พอเทียบกันแล้วมันแตกต่างกันทั้งใช้ชีวิต ปาร์ตี้ หรือแม้แต่พิธีรับรางวัล ก็ดีนะ นี่โนแฮอิล นายจะไปไหน มานี่เร็ว เลิกทำตัวเหมือนเพิ่งมาฮงแดครั้งแรกได้แล้ว เอาละ เพลงต่อไปคือ มาเพลิดเพลินกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นกันครับ อยากฟังเพลงไหนบอกมาได้เลยนะครับ นี่ทำไมไม่ตอบล่ะ เฮ้อ เอาจริงดิ ก็ได้ งั้นอยู่แถวนี้สักพักก่อนค่อยไปละกัน ถึงจะไม่ได้ใช้สกิลพิเศษอะไร แต่ก็เป็นเพลงที่ลงตัว การร้องเพลงในบรรยากาศการแสดงดนตรีสด ไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพหรือมือสมัครเล่น เสียงดนตรีและการร้องเพลงก็มีเสน่ห์ชวนหลงใหลเสมอ ฉันชอบมันนะ ขอบคุณที่ฟังนะครับ นี่พวกนายคือคนที่ร้องเพลงตามได้ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม ขอบคุณที่มาฟังนะ ผมสนุกมากเลยล่ะ คุณร้องเพลงเก่งและเพราะมาก สกิลการเล่นกีตาร์ของคุณก็สุดยอดไปเลย รู้ไหมฉันเล่นผิดไปหลายจุดเลย แต่ก็ดีใจนะที่นายสนุกกับมัน ขอบคุณนะ ถึงฉันจะเล่นผิดไปบ้าง แต่ฉันก็ตั้งใจเล่นจนจบเลย โอ้จริงเหรอ ผมน่าจะร้องเบาๆหน่อย เพราะมัวแต่อินกับเพลงของคุณน่ะ <laughs> ว่าแต่เพื่อนนายเป็นคนเงียบๆอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ เขาไม่ได้ร้องเพลงตามเลยตั้งแต่ต้นจนจบ ฉันร้องเพลงไม่เพราะเหรอ ไม่เลย ผมสนุกมาก การแสดงดนตรีสดของคุณน่าประทับใจสุดๆ เหตุผลที่ผมไม่ได้ร้องตาม เพราะฉันไม่รู้จักเพลงที่คุณร้อง ว่าไงนะ ไม่จริงน่า ฉันร้องแต่เพลงดังๆทั้งนั้นเลยนะ นายไม่รู้จักได้ยังไง นี่นายไม่ได้ฟังเพลงไอดอลเลยเหรอ แล้วนายฟังเพลงแบบไหนกันเนี่ย ปกติแล้วฉันฟังพวกเพลงต่างชาติ วงบีเทิลอะไรทำนองนั้นน่ะ ตั้งแต่ฉันเริ่มฟังเพลงในโลกนี้ ฉันยังไม่เคยได้ยินเพลงนี้เลย วงบีเทิล ช่วงนี้วัยรุ่นชอบฟังเพลงวงนั้นกันสินะ ดีใจที่นายชอบวงนี้เหมือนกันนะ ถ้านายอยากร้องเพลงวงนี้เมื่อไหร่ก็ร้องได้เลย อย่าลืมนะ ถ้าอยากร้องเมื่อไหร่ก็ร้องเลย ถึงเสียงนายจะแย่แต่ก็ลองร้องมันออกมาสักครั้งนะ แล้วอยากจะร้องเลยมั้ยล่ะ พวกเราเหรอ ฉันเห็นว่าก่อนหน้านี้นายดูสนุกกับการร้องเพลงน่ะ ฉันเหลือสัญญาจองที่นี่อีกสามสิบนาที นายสนใจจะมาร้องตรงนี้มั้ย ถ้านายไม่อยากร้องก็ไม่เป็นไรนะ ฉันไม่ได้บังคับ แต่ถ้านายอยากร้องก็บอกฉันได้เลย ฉัน คุณรู้จักกี่เพลง อยากให้ผมร้องเพลงเหรอ รู้มั้ยผมก็รู้จักเพลงดัง ๆ เหมือนกัน งั้นผมจะร้องเพลงให้ฟังสักหน่อยแล้วกัน ได้เลย เอาเลยมั้ย เยี่ยม งั้นมาเริ่มกันเลย ฉันตื่นขึ้นมากับเสียงเพลง นั่นแหละคือคำตอบ ปล่อยให้มันเป็นไป